สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS by ทินทบบัณฑิต สายหวานครับผู้ชม ช่วงนี้ห่างเหินกันไปนานเหลือเกิน ตั้งแต่พาไปเปิดตัวรถขุดสองคันนะฮะสองค่าย ในพิกัด หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ รถขุดขนาดกลาง อ้าว ในคลิปนี้ครับ เอาใจสายหวานพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับ กับรถตัดเกี่ยวอ้อย มือสองนำเข้าครับ Case ไอ เอช ในซีรีส์ เจ็ดพัน นะฮะ แห่งไร่ทวีทรัพย์ ทางไร่ปีนี้จัดมาทั้งหมดอยู่ สาม คันนะฮะผู้ชม ในข่าวแว่วๆว่าจะเอาเข้ามาอีก เดี๋ยวมาดูฮะ มาดูถึงประสิทธิภาพเครื่องจักรมือสอง เปี่ยมไปด้วยพลังครับสำหรับปีนี้ฮะ รัฐบาลเอาจริงนะครับ กับมาตรการ การงดเผาอ้อยนะครับ เพื่อลดฝุ่น ฝุ่นแล้วก็สภาวะของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะ เพราะฉะนั้นตัวเครื่องจักรนี่แหละครับ ก็มามีบทบาทค่อนข้างที่จะเยอะเลย สำหรับปีนี้ฮะ ราคาอ้อยนี่ก็ดีตามครับท่านผู้ชม ตันละพันนิดๆนะฮะ พันร้อยประมาณนี้แหละ หลายคนบอกว่าไม่คุ้มทุน แต่จริงๆผมมองว่ามันคุ้มนะ ราคารถตัดนะครับ ก็อยู่ที่ตันละสองร้อยบาทนะฮะ ส่วนราคาบรรทุกก็ตันละประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทประมาณนี้แหละ หักลบต้นทุนแล้วก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทฮะ เพราะฉะนั้นถึงมือเกษตรกรครับ ก็เหลืออยู่ที่ตันละหกร้อยกว่าบาทท่านผู้ชม ตีไปประมาณเกือบเกือบเจ็ดร้อยนะ เอายังดีกว่าปีที่แล้วตั้งเยอะครับ ปีที่แล้วตันละเจ็ดแปดร้อยยังมีกำไรกันอยู่ ปีนี้ดีขึ้นมาหน่อยนึง เอา สู้ๆฮะ ความขยันครับไม่มีคำว่าอด แปลงขนาดกลางคุณผู้ชมแต่ว่ารถนั้นขนาดใหญ่ครับ ก็บอกว่าไม่ใช่อุปสรรค วิ่งกันประมาณสักสี่ร่องห้าร่องเต็มตู้เลย เนี่ยครับวิ่งกันแป๊บเดียวฮะเต็มตู้เรียบร้อยแล้ว แม่สุดจัดจริงๆ เครื่องจักรฮะ เข้ามาแทนที่กันเรียบร้อย อ่ะขับโดยจานแบงค์นะครับ กระบวนการตรงนี้นะฮะหนึ่งตู้ใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบนาทีครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับขึ้นอยู่กับขนาดของแปลงอ้อยแล้วก็ความหนาแน่นของอ้อยด้วยนะครับ อ่ะถือว่าเฉลี่ย เฉลี่ยเวลากันไป เรียบร้อยนะฮะขอบพระคุณมากครับสำหรับการติดตามและก็รับชม ลาท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย